มาดูเมนูละศีลอดในช่วงหน้าร้อนและอากาศเป็นพิษกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีหลายคนที่ป่วยกัน แล้วก็มีโรคภูมิแพ้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาทำเมนูที่ ไม่เคยคิดว่าจะทำเลยนะคะในชีวิต เพราะว่าไม่เคยทำเมนูนี้มาก่อน แต่ด้วย วัตถุดิบแล้วก็อากาศเป็นพิษ แล้วก็การเป็นหวัดในช่วงนี้ หวัดนี้ก็เกิดจากภูมิแพ้เสียส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้คิดเมนูนี้ขึ้นมา ได้ทั้งโปรตีน แล้วก็ได้ทั้งดับกระหาย ก็คือเริ่มต้นจากที่เราต้มน้ำเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ทำน้ำเก๊กฮวย เราก็เตรียมทำแกงส้มไปด้วย แกงส้มวันนี้นะคะ จะเอาดอกกระหล่ำค่ะ มาหั่น แล้วก็ นี่เป็นวิธีการหั่นของ Tone Well Being เองนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ดอกแคเข้าไปด้วย ดอกแคนี่ค่ะต้องเอา กลีบ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เขาเรียกเกสรไหม เกสรที่อยู่ข้างในนะคะ เอาออกก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ขม เราก็เด็ดทีละดอกทีละดอกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ เพราะว่าการแช่น้ำเนี่ยจะทำให้เราได้ล้างสารพิษ แล้วก็สิ่งที่ปนเปื้อนมากับ พวกเกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกกะหล่ำด้วย ก็แช่ไว้สักพัก แล้วก็เราก็มาดูว่าเราต้มพวก ตัว เก๊กฮวยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา คั้นเอาน้ำออกนะคะ แล้วก็เราก็มากรองให้จนน้ำใสค่ะ น้ำใสเป็นสีเหลืองทองนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อแบบสำเร็จรูปมา เพราะว่ามีดอกเก๊กฮวย แล้วก็มีผสมตัว ที่มันเป็นเหมือนดอก คล้ายๆระฆังอะนะคะ ตัวนี้ค่ะมันจะทำให้ออกสีทอง ซึ่งถ้าเราซื้อแต่ดอกเก๊กฮวยอย่างเดียวมาต้มนะคะ มันต้มเท่าไหร่ออก มันก็ไม่ออกเป็นสีทองนะคะ ตัวนี้ก็จะซื้อจากร้านเลยที่เขามีให้สำเร็จรูปมาค่ะ ก็เอามาต้มได้แล้วก็ดับกระหายช่วงหน้าร้อน แล้วก็ช่วยในการละศีลอดได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ นี่ก็มาเตรียมเครื่องแกงนะคะ ก็ส่วน บอกไว้เลยว่าตนจะใช้เครื่องแกง2ตัว เพราะอันนี้ได้สูตรมาจากแม่นะคะ เพราะว่าแกงส้มเนี่ย แกงส้มใต้จะไม่ใช่แกงส้มภาคกลาง ดังนั้นแกงส้มใต้เราก็จะใส่เครื่อง2เครื่องก็คือเครื่องแกงส้ม แล้วก็เครื่องแกงพริกนิดหน่อย อันนี้สูตรของแม่นะคะ ก็จะใส่เครื่องแกงพริกนิดหน่อย ทีนี้ ก็จะใช้มะขามเปียก มะขามเปียกจะทำให้ส้มเนี่ยค่ะ มันจะมีรสหวานนะคะ แล้วก็เติมขมิ้น อันนี้เป็นสูตรเฉพาะนะคะ เพราะว่า เจ็บคอมากก็เลยต้องใช้ขมิ้นช่วยลด สารก่อภูมิแพ้ แล้วก็ลดในเรื่องของการติดเชื้อค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เราไม่มีวัตถุดิบที่เป็นปลานะคะ เราก็เลยใช้เต้าหู้กับไก่ในการใช้เป็นโปรตีนแทนนะคะ เพราะว่าไก่เนี่ยส่วนตัวตนเองไม่ค่อยชอบ แต่สามีเนี่ยเขาชอบกินไก่มากกว่า เพราะย่อยง่าย ลำไส้ของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นส่วนตนเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบกินเต้าหู้ เพราะว่ารู้สึกให้กำลังวังชามากกว่า คือโปรตีนแต่ละคนนะคะ เวลากินเข้าไปแล้วมีผลลัพธ์ต่างกันนะคะในแต่ละคน ดังนั้นเราสองคนรวมพลังกันเราก็เลยใช้ทั้งไก่แล้วก็ทั้งเต้าหู้เลย แล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แกงส้มเมื่อเสร็จมาแล้วนะคะ ก็จะเติมโปรตีนจากไข่น้ำนะคะหน้าตาที่เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ก็เนี่ยค่ะจะเป็นข้าวที่เรากำลังจะกินข้าวแล้วก็กินกับแกงส้ม แล้วก็ดับกระหายด้วยเก๊กฮวยตัวนี้นะคะ ซึ่งร้าน Big Cat Tea ก็มี